เอ้ยแองคิโลซอรัสตัวเท่าส้นตีนจะทำอะไรกูได้ฮะเดี๋ยวมึงรู้ว่ากูทำอะไรได้ นี่แน่โดนไม่ได้กูไม่ได้เลย เองแสดงว่าแกรู้จักแองคิโลซอรัสนั่นน้อยกับปลาสลามก็รู้อยู่แองคิโลซอรัสมันมีคำขอแค่อย่างเดียวก็คือ ขอแค่ทีเดียวเท่านั้น
ไม่กูแพ้ตัวละครงอ
Welcome back to arbs นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม arbs เออ กูพูดสองรอบถามไหมเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะเราจะมาเล่นแองคิโลซอรัสกันแล้วตอนนี้นะโอ้โห มันโคตรจะโหดเลยนะไม่มีเด็กแว้นข้างหน้าบ้านกูโดนกูจังหวะนี้แค่ตัวเดียวอย่างรวดเร็วนะครับเอ็งบอก รู้เรื่องนะครับนะ <laughs> ดอกเดียวรู้เรื่อง ฉันน่ะนะก็คือไซตามะร่างไดโนเสาร์อย่างนั้นล่ะ เออ ตัวฉันมันโหดจริงเลย อยากรู้ว่าฉันโหดมาได้ยังไงก็ไปดูประวัติกันเลยดีกว่า
ฉันถูก GM เพิ่มขึ้นมาในเกมครั้งแรกในการอัปเดตไดโนเสาร์นั่นเอง สมัยนั้นตัวฉันมันก็จะมันๆหน่อยนะ เหมือนไดโนเสาร์ไปชุบน้ำมันมา <laughs> ซึ่งบอกเลยว่าฉันนั้นมีแรงที่เยอะมากๆ skill ของฉันมันจะมี2 skill นั่นก็คือการใช้ skill หัวโขกที่ฉันนั่นแหละ แล้วก็การใช้ skill สะบัดหางแบบนี้เลย ซึ่งบางครั้งฉันก็สะบัดไม่โดนนะเนื่องจากตัวฉันไปชุบน้ำมันมา แต่จะบอกเลยว่าถ้าฉันสะบัดใส่โดนตัวนี่ก็ตุ้มอย่างนี้เลยจะบอกให้ ซึ่งก่อนที่ฉันจะสะบัดหางเนี่ยฉันจะย่อก่อนแล้วค่อยจะสะบัดนะ ซึ่งตอนสะบัดนั้นก็จะกระโดดด้วยนะ ถ้าใครสังเกตดีๆ ตอนนั้นค่าตัวอ้วนมันก็อยู่ที่90 ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะเยอะไหมล่ะ และฉันก็ได้รับการรีเมคทำให้ตัวของฉันนั้นมีตะปุ่มตะป่ำสีขาวๆซึ่งหลายคนคงคุ้นตาฉันในเวอร์ชันนี้ดีว่าฉันมีราคาที่60 เหรียญกันเลยทีเดียว แต่ข้อเสียของอ้วนก็คืออ้วนสามารถโดนโกโลฟัตโรด้าได้เนื่องจากตอนนั้นอ้วนน่าจะเป็น unit ขั้น3เนื่องดูจากขนาดดิโอ้โหมันคนละไซส์กันเลยฟัตโรด้าตูไม่กระดองแตกเลย แล้วก็ได้ reskin ตามที่เห็น เฮ้ยพี่อันนี้มันแกล้งผมมาจัดการมันหน่อยดิโอ้โหมึงตัวเป็นควายมึงยังเรียกพี่มาโจมตีอีกเหรอมาเด้ฟาดไปโอ้โห double kill เลยเฮ้ยมึงโลนกูทำไมเฮ้ยแองคิโลซอรัสมันคิวมึงแน่นักเหรอมึงเจอกูกูโดนตีไม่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  กูจะตายแล้ว มัน easy จังเลยแกมันก็แค่ทีเล็กทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้ยได้ทีเล่นใหญ่ได้ใครเล่น Today not only played Ankylosaurus but also Stegosaurus ที่อยู่ในบอลสองกินพืชด้วยนะครับนั่นนี้บอกเลยว่าแกมมากูมาเต็ม โอเคนะ ซึ่งภายความจริงก็คือ <laughs> นี่ damage คูณ99แล้วมันต้องเจอกับไอ้พวกนี้นะ บอกเลยว่าพวกมันก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะคือผมก็เอาจากไอ้คอยมาแหละทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วมั้งโอเคนะครับเอาเลยนะครับลองให้มาเจอกับกอริลลายักษ์ดูนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะระหว่างไอ้ไคโลกับกอริลลายักษ์นะฟาดฟาดทุบทุบทุบกูไม่เข้ามันก็รู้อยู่มันมีกระดองทุบไม่เข้านะครับ <laughs> โดนไป รู้เรื่องนะครับนะได้ยินเสียงชัดเจนกอริลลายักษ์บอกกูหลับสนิทเลย แต่ตามมึงไม่หลับนะแล้วเจมสร้างตาให้กูทำไมวะเนี่ยชนะไอ้กอริลลายักษ์ได้คราวนี้นะครับน่าจะ critical หัวแตกไปเลยนะครับน่าจะคลิปนี้ไอ้ตุ๊กเคบอกเลยว่าฟาดที่กูตายหลับเลยเอ้าทำไมหลับอ่ะโอ้กูลืมกูปรับผิดนะผมลืมปรับเป็น1คูณ1ให้ตุ๊กเคไอ้นี่ปรับเป็น99อยู่นะเบเอาละคราวนี้1คูณ1ปกติแล้วมาเจอกับไอ้พวกนั้นมาแล้วกัดแม่งเฮ้ยไม่ได้คราวนี้มึงฟาดกูไม่ตายแล้วมึงไม่ได้อัพเฮ้ยเอาไม่คิดที่ข้ออ่ะโอ้โหม้วนสปินแทนนะครับนะดูจากขนาดก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตุ๊กเคมึงตัวโคตรใหญ่นะเอาคือมึงไปกัดหัวเขาแล้วฟันมึงหักตายเพราะหัวเขาแข็งเกินไปเอาละไฮด้าหัวบ้าโอ้โหมึงต้องเจอรุ่นใหญ่ซะแล้วคิดว่าคณะกอริลลายักษ์มึงจะเอาแย่หัวซ้ายขวาก็เต่า ฟาดไปทีนึงนะหัวซ้ายขวาตายแล้วนะครับนะเอาฟาดฟาดฟาดมั่งอ้าวไม่รู้สึกโอ้ย double kill ไปเลยนะครับได้เลยผลสุดท้ายโดนเอาไม่โดนนะตะกี้มันไปโดนฟันอ่ะ อีกแล้วอะไรไปกัดหัวเขาแล้วมึงตายเองแองไคโลไม่ใช่ทันจิโร่อาซีมาสามาตนตาอีอะไรของมันกูโอ้โหแล้วฟาดแม่งเลยนี่ลงไปดิโอ้ยตัวนี้เกือบตายอาซีมาสามาตอนตายอ่ะมันตายแล้วเดี๋ยวมึงเจอกู double kill ไปดิ แล้ว2 kill แล้วครับนะฟาดหาครั้งเดียวได้ตัว2ตัวเอาละครับเรามาดูค่า stat ของแองไคโลซอรัสกว่านะครับนะหลังจากที่มันราคา60เหรียญเนาะมันก็จะเหลือแค่70เหรียญแล้วมันก็มีเลือดอยู่ที่ 1,200 กันเลยทีเดียวนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะถ้าเทียบกับแบบไอ้กระป่าเนี่ยกระป่า2ตัวเท่าแองไคโล1ตัวแล้วว่าอะไรอ่ะแย่ว่ะไม่ได้นะครับไม่ตามเกมเพราะมันต้องมาเจอกับไอ้ตัวแค่ตัวเดียวพอนะครับนะเนื่องจากมันราคาเยอะกว่าไอ้ตัวถึง5 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับมาดูว่าไอ้ตัวสามารถชนะได้หรือเปล่าฟาดฟาดฟาดต่อยต่อยอะไรของมึงกูโดนปิวเลยโอ้ยกูเจ็บสะโพกแต่กี้มึงฟาดขากูขาเกือบหักแน่เฮ้ยมันก็จะหักตั้งนานแล้วเว้ยบนดูหางกูดิหางกูมันใหญ่ขนาดไหนฟาดทีเลือดกระเซ็นไปหมดเลยเนื่องจากช่วยนักวิทยาศาสตร์โตฉันสังเกตว่าเวลามันจะฟาดฉันมันจะย่อเขาที่อย่างนี้แหละมันย่อกูหลบไม่ทัน แต่ว่าฉันลืมไปว่าฉันไม่มี skill การหลบนี่นะเพราะว่าฉันน่ะมันตัวอ้วนฟาดอีกทีนี่โอ้ยดอกหนึ่งกูร่วงแน่เลยมันฟาดทีกูน่าประมาณ200ได้เนี่ยไม่แล้วกูฟาดมันตายเลยต่างกัน5เหรียญหรือต่างกัน25เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยทุกคนเห็นไหมไอ้โตเว้ยมันเหมือนมันไม่ได้ใส่กางเกงเว้ยมันแค่เอาสีดำมาทามันเหมือนมันไม่ได้ใส่กางเกงเอาสีดำมาทาเฉยๆดูดิเอ้ยคุณหลอกดาวได้ยังไง GM ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงเอาอะไรกูผิดอะไร คราวนี้ผมจะลองไม่เล่น FPS ดูนะครับว่ามันจะเป็นโอ้โหตะกี้เดินผิดทางนะครับนะมองไม่เห็นมาดีมาดี speed มาพอๆกับ FPS นะผมเหมือนผมจะเร็วกว่ามันนิดนึงนะแค่นิดเดียวจริงๆนะดูดิเนี่ย speed ผมเร็วกว่ามันโว้ยโว้ยไม่ได้แดกกูหรอกฟาดฟาดมาดิฟาดไปดิฟาดเอ้ยเฉียดหน้านิดนึงเว้ยแล้วหัวของมันนะแค่กระแทกตัวมันแล้วถ้าโอ้ยกูโดนโอ้ยหายไปเลยนะครับ300 HP แล้วว่าแต่มันอยู่ไหนวะโอ้ยไม่อยู่นี่ดีกว่าเอ้ยตัวมันเตี้ยนะครับนะผมก็เลยมองไม่เห็นนะตัวมันเตี้ยกว่าคนว่าทีนี้เลือดหายไปโคตรเยอะเลยจะบอกโอ้ยทีนี้หายไปเป็นพันนะครับนะ
อีกนะ
damage ของมันไม่ค่อยจะเสถียรไม่ค่อยจะตรงตัวนะครับนะ จะถ้าโดนจริงๆแบบโดนหัวอะไรเงี้ยมันก็จะแรงนะแต่ถ้าโดนตัวมันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะอันนี้คือมันฟาดไม่โดนนะครับนะเลือดก็เลยแทบไม่ลดเลยดูดูนะครับนะอันนี้คือโดนแบบโดนจุดสำคัญนะเลือดเหลือแค่นี้เองนะตะกี้จากพันกว่าๆนะครับนะเหลือแค่100เดียวเองนะแล้วมันก็สามารถโจมตีโดยใช้หัวได้ด้วยนะครับนะเนี่ยหัวไป กูตายโอ้โหดเกินข้อเสียใหญ่ข้อหนึ่งของแองไคโลซอรัสคือมันใช้พื้นที่เยอะนั่นเองนะจะสะบัดทีนี้นี่โอ้โหปาไปกี่เมตรวะเกือบ10 เมตรได้นะครับนะเพราะว่าลำตัวมันนี่โคตรเยอะโคตรยาวแล้วก็หางมันก็ยาวมากๆเลยเนาะถ้าเราใช้ถูกประโยชน์ก็คือมันสามารถโดนลุมโดยตัวพวกเล็กๆใช่ไหมเขาก็จะสะบัดหางทีเดียวหายไปหมดก็คือโดนลุมเก่งนั่นแหละกี้แม่งสะบัดหางรัวๆเลยโคตรฟินหมายถึงเสียงนะและตัวต่อมาที่เราจะเล่นก็คือสเตโกซอรัสซึ่งอย่างที่เห็นนะครับนะมันตัวสูงกว่าแองไคโลถึง2เท่ากันเลยทีเดียวนะสเตโกนะครับนะก็คือไดโนเสาร์ที่ใช้หางสะบัดเหมือนแองไคโลเลยนะครับนะนี่เลยราคาอยู่ที่80เหรียญนะครับนะแล้วก็มีเลือดเนี่ยเยอะกว่าแองไคโล100เนาะแล้วก็ไปดูประวัติของมันกันดีกว่าไปดูหน้ามาดิโอ้โห
แต่
มันถูกเข้ามาในเกมครั้งแรกในการอัปเดต 2S นะ ตัวของมันก็จะสีเขียวๆ แล้วมึงคิดยังไงจะมาสู้โกโลโดนต่อยไปดิ <laughs> มันก็เป็น unit ขั้น6นะ ก็ไม่สามารถโดนโกโรฟัตโลท่าได้ แต่ตอนนั้นยังไม่มีไอ้ตุ๊กเคไง มันไม่สามารถวัดความเป็น unit ขั้นของมันแต่ผมว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าหัวมันก็เท่าเดิมนะ ดู <laughs> มันยกแม่งลอยเลยโอ้โหโกโล ราคาของมันที่ 135 เหรียญ และก็ถูกลดมาที่ 80 เหรียญ หลังจากที่โกโรเข้ามาแล้วจากนั้นก็มีการอัปเดตนะครับ reskin นี่เลยบอกเลยว่าสวยรามงามมากๆเลยนะครับนะและผมก็ชอบหลังคาบนหลังมานะ มันเอาไว้เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นได้เหมือนกับสไปโนซอรัสแถมหางก็มีหนามด้วยนะครับนะเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันนั่นเองนะครับแทงทีขี้แตกแน่นอนมันอยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลายนะเป็นคู่กัดตลอดกาลของออโลซอรัสนะครับนะที่อยู่ในยุคเดียวกันนั่นเอง ซึ่งบอกว่าสองตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับนะแต่ว่าสเตโกซอรัสจะมีเลือดที่น้อยกว่าโอ้โหมันฟาดหางแล้วดูดูโอ้โหคือออโลนะครับน่าจะตัวเล็กกว่านะถ้าดูจากนี้ออโลเหมือนจะตัวเล็กกว่านะครับเพราะว่าสเตโกมันตัวอ้วนนั่นเอง นั้นโดนบูลลี่ข้อเสียของสเตโกซอรัสก็คือเลือดน้อยนะครับนะถ้าเทียบกับราคา 80 ใช่ไหมเลือดก็ควรจะ 1,600 เหมือนออโลแล้วออโลอยู่เลือดที่ 1,600 เนาะแต่สเตโกนะแค่ 1,300 ก็คือเลือดน้อยแล้วนะครับนะต่อมาก็คือถึงหางมันจะยาวและมีหนามนะครับนะแต่ศัตรูก็กัดตรงหางมันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าไม่สามารถกัดตรงไอ้แผ่นหลังได้นะครับนะเพราะว่าแผ่นหลังก็แบบเหมือนกระดูกนะครับนะโอ้ยโดนล่าจังหวะนี้นะสเตโกบอกโอ้ยกูจะไม่ตายดิกูจะตัวอ้วนแต่กูกูตายเลยนะครับนะ อุ้ยนะครับตัวยิ่งอย่างหนักนะแต่พอตายนี่ตัวยังกับใบไม้ แต่ออโลเหลือเลือดนิดเดียวเองนะครับนะถ้าเลือดเท่ากันถือว่าสูสีมากๆตัวใหญ่แต่ทำไมเลือดมันน้อยจังวะโอเคผมลองเล่นไป FPS ดูนะครับมาดู speed มันดีกว่า speed ของมันนะค่อนข้างจะช้านะครับนะช้าหรือเปล่าวะเนี่ยลองนี้โอ้ยเวลามันโจมตีมันก็จะหันหลังโจมตีอย่างนี้นะแต่เวลามันถ้ามันจะวิ่งใส่เราเราก็จะวิ่งอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับนะก็เนี่ยเราจะวิ่งเร็วกว่ามันหรือเปล่าวะไม่รู้นะก็ อุ้ยหางติดนะครับนะหางก็มีข้อเสียตรงนี้ถ้ามันติดนะครับนะมันก็จะอุ้ยมันทะลุเลยตะกี้อุ้ยเจ็บเฮ้ยไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับนะหางมันไม่ได้แรงนะไม่ใช่หางไม่แรงนี่หนามมันไม่แรงนะแต่หางมันแรงนะครับนะเนี่ยผมไม่โดนหนามมันเว้ยแต่ผมตายอะไรวะงงก็เหมือนโดนหางฟาดนะครับก็คือหนามไม่ได้แรงอะไรนะแต่มันจะแรงตรงการฟาดนะแรงที่ฟาดเรานั่นเองมันก็เลยแรงเพราะฉะนั้นนะครับนะได้เวลาพันธนาการมาแล้วนะผมจะทรมานมัน <laughs> ใครเคยดูคลิปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ขวาบนนะครับนะคลิปนั้นก็คือผมเคยพันธนาการสเตโกซอรัสมันโคตรฮาเลย โอ้ยไม่ไงจิตใจเลซาไปไหนนะครับนะแล้วผมจะบอกให้ว่าวิธีการพันธนาการก็คือผมจะตัดหางมันเอาไว้ไม่ให้หางมันสามารถขยับไปไหนได้นั่นเองนะครับนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะมาดูว่ามันจะทำอะไรได้นะมันจะเดินมันไม่ได้นะครับแต่ว่าอุ้ยมันสะบัดหางมันได้มันต้องแน่นหนามากกว่านี้ไอเอสต้องการแบบคือลือเอาแบบบึ้มบึ้มไปเลยไปเลยนี่นะ คราวนี้แหละแกหลุดออกมาไม่ได้แน่ๆเอาจริงอยู่อะไรถ้ามันหลุดออกมาไม่ได้แต่ว่ามันจะสามารถสะบัดได้หรือเปล่าโอ้มันสะบัดได้ว่ะบักห่าเว้ยผมว่าไม่ได้การแล้วผมจะสร้างกรงมาใหม่ละคราวนี้ผมบอกเลยว่ากด control นะครับนะ control ค้างไว้แล้วสามารถกดแบบนี้ได้นะครับนะนี่แบบดึงไปเลยนะกด control ค้างไว้มันจะกลายเป็นแกน Z แกน Y แกนอะไรต่างๆนะอุ้ยมันก็ยังได้อยู่ดีแบบ มึ <laughs> งดูอะไรฮะผมจะทำสักขนาดนี้มาดูว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับนะนี่กดนี้ปึ๊บโอเคนะครับมา <laughs> กูบอกแล้วสเตโกมึงไม่รอดเราจะกดแผ่นหลังมานะครับนะบอกเลยว่าเจ็บอย่างแน่นอนนะไงไขมันท้องถึงจังหวะนี้โอ้ยมันยังหันได้วะอ้าวฟันฟรีนี่อย่างนี้ฟันอ๋อไม่ได้แต่ในคลิปพันธนาการของผมนะครับนะผมเอาไว้ตรงขาด้วยไม่ให้มันสามารถขยับขาได้ไม่ใช่ขยับขาไม่ให้มันสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับนะจากข้างหน้าไปข้างหลังอ่ะไม่ให้มันสะบัดหางได้นั่นเองนะครับนะถ้าอย่างนี้มันก็จะโดนตีหัวฟรีๆนั่นซึ่งเป็นจุดอ่อนของมันนะซึ่งมันเป็นจุดอ่อนของมันนั่นเองนะสำหรับหัวของสเตโกซอรัสผมบอกเลยว่าหัวสเตโกซอรัสเดี๋ยวนี้ ดูปากเป็นอะไรแม่งเอ้ยสงสัยกูไปพูดบทมาเยอะนะ <laughs> โอเคนะครับนะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับนะคือหัวสเต หัวสเตโกซอรัสเนี่ยมันมีสมองเท่าเม็ดถั่วเองนะครับนะคนละเรื่องไอน์สไตน์เลย กดดูว่านั่นแหละครับเสร็จแล้วโอเคไปดูกันเลยจะเป็นยังไง
ผมพูดผิดนะสมองเท่าเม็ดถั่วแต่ไอน์สไตน์สมองเรียกว่าคนปกติ2เท่านะ
ก็ไม่ได้ถึงงั้นนะคือไม่ได้เชิงว่ามันโง่สมองเล็กไม่ได้แปลว่าโง่นะครับนะจังหวะนี้มันอย่างนั้นแหละเรียบร้อยนะครับโดนบาลาจันฟาดหัวฟาดไงฟาดอะไรมันจะหันไปไหนอ๋อ <laughs> อะไรของมึงเนี่ยฟาดเขาแล้วมึงกระเด็นเองอะไรวะเอาใหม่ปึ๊บโอเคนะครับนะซึ่งไอ้ข้างหลังกูทำไว้ทำไมเนี่ยเราสามารถตัวมันเราก็เสียเลือดนะครับนะเพราะว่ามันถีบเราหรือเปล่าวะ หรือว่ากูเสียเลือดจากมึงว่าบาลาจัน <laughs> มึงสับกูไหมเนี่ย <laughs> กูว่ากูโดนบาลาจันสับหัวกูแน่นอนเลย โอ้โหดูเกล็ดมันนี่ครับโคตรกากเลยว่าแต่บาลาจันทำอะไรอุ้ยอุ้ยจะฟาดกูอุ้ยอุ้ยไอ้นี่อันตรายครับมันจะฟาดผมอุ้ยนั่นแหละสับหัวมันนั่นแหละบาลาจันทำดีเอาเดี๋ยวเฮ้ยอย่าไปฟาดหางลูกมึงฟาดหางมันมึงโดนฟาดนะเว้ยมึงฟาดคืนนั้นอย่าไอ้บาลาจันเอาไอ้ควายหัวเขาก็มีจุดอ่อนเขามีอย่ามึงอย่ามานี่แล้วก็สับงั้นสับมันอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละฟาด <laughs> ไอ้กูหาบาลาจันมาเข้าไปดูเขาเตะสวนมาแม่งหาจัดนะครับนี่ตายซะนี่แหละที่มาของสเต็กลุงหนวดต้องถามว่าเขาเอาเนื้อมาจากไหนเยอะแยะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโค้ชแม่งดีเว้ย
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่ อย่าเด็ดขาดนะใครก็ตามที่ดูคลิปนี้มึงอย่าเลยนะอย่าแม้แต่อย่าคิดนะโอเคแล้วลองให้มันเจอบักตุ๊กเคนะครับทางที่การทรมานอ๋อไม่ได้นะเอามา การทรมานนะครับคิดที่ข้อหัว <laughs> เป็นไงสู้คนที่ไม่มีความสู้นี่กูเก่งจริงจะบอกให้เนี่ยไอ้ตุ๊กเคเลยนะเนี่ยพอมาทางหางแล้วหางมันจะเป็นไงกัดงับม้วนไม่ใช่ม้วนยังไม่ม้วนม้วนแล้ว <laughs> โอ้ยหางหลุดนะครับนะมามันไอ้ กูไปกัดปูนทำไมวะนี่สะบัดหางมาดิ นี่แหละแองเกโลซอรัสสเตกัวแล้วก็ไอ้พูโรซาเนี่ยกลายเป็นคู่หูสะบัดหางทั้ง3ตัวกลายเป็นทีซ้ำได้เลย ไอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้วลองให้รวม3ตัวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง1 2 3มา ปังนะครับอุ้ยไม่ตายว่ะโอ้โดนแค่2หอกนะครับนะถ้ามันโดน3หอกมันตายนะเพราะว่าหัวมันเล็กไงสะบัดไม่อย่ามาฆ่าฉันอย่ามายุ่งกับฉันเอายังไม่ตายอีกไอ้โลมึงตีเบาจังวะ โอ้โหว่าไงน้องสาวไม่อย่าฆ่า เอายังไม่ได้ฟาดเลยอะไรวะ เอาใหม่นะเอาใหม่ปรับปึ๊บปึ๊บโอเคคราวนี้ได้ฟาดแน่มึงนี่ปรับแค่คูณ6เท่านั้นนะครับนะมามึง2 3เอามึงไปมุดตรงนั้นทำไมวะไอ้ควายเอ้ยนี่นั่นแหละ1 2 3ดอกเดียวรู้เรื่องนะครับ
ไอ้เหี้ยเห็นความตายของคนอื่นเป็นเรื่องตลก
ไอ้นี่นอนเลยเนี่ยผมปรับแค่คูณ6แม่งดอกเดียวทะลุซี่โครงตายห่าเลย เดี๋ยวมึงเชื่อกูนะเดี๋ยวคอมเมนต์มันจะมีคนดูมาบอกว่ามึงเห็นความตายคนอื่นเป็นเรื่องตลกและนี่ก็คือ เนี่ยเปลี่ยนเรื่องอย่างโคตรไวเลยเนี่ยหัวมันคนละไซส์กันเลย สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับนะสเตโกกับไอ้ไทเซทอปนี่ครับเนี่ยไดโนเสาร์ที่โด่งดังทั้ง2ตัวนะครับนะปรับเป็น1คูณ1ก่อนแล้วให้ชาร์จมันแบบชาร์จยาวๆเลยนะครับนะความจริงเอาเป็นสีส้มมาเนี่ยแต่ผมลืมไปเอาสีม่วงแล้วก็เอาไปนะชาร์จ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 บอกเลยว่ามึงคอแหกกันได้เลย เอาไอ้ควายมึงฟาดไม่โดน ไม่ได้ฟาดดิมึงพุ่งชนไม่โดนมึงพุ่งคนแต่ไกลแม่งพุ่งไม่โดนเขาก็มี2เขาแม่งไม่โดนสักเขาไอ้ห่านี่มองมึงก็ชาร์จมึงไม่ต้องเขย่าหัวได้ไหมมึงเขย่าหัวมันจะไม่โดนเอาไปลากเขาออกมาอีกโอ้โหไอ้ห่านี่หาศัตรูนะครับนะเอาศัตรูมาให้ตัวเองลำบากอีกนะครับนะผมบอกเลยนะว่าสเตโกซอรัสมันเสียมันแพ้ไทรเซราทอปตรงที่เลือดมันน้อยกว่าถึง900เลยทีเดียวนะครับนะราคาต่างกันแค่20เหรียญแต่แม่งเลือดต่างกัน900คิดดูดิโอ้โหแบบอะไรมันแฟร์นะครับนะ ผมบอกเลยนะว่าไทรเซราทอปเนี่ยถ้าเลือดของสเตโกเท่าไทรเซราทอปนะบอกเลยว่าสเตโกยังไงก็ชนะนะครับนะเพราะว่า damage ของสเตโกมันแรงกว่าเขาไทรเซราทอปอย่างชัดเจนนะแต่นี่ไทรเซราทอปมันเลือดเยอะไงมันก็เลยฟาดไม่ตายสักทีสเตโกเรียบร้อยนะครับแล้วสเตโกบอกอาฮ่าอะไรของมึงนี่เขามึงเอือตายเรียบร้อยนะครับนะไอ้จ๊อก ผมบอกเลยนะสเตโกซอรัสนี่เก่งโดนลุมมากถ้าโดนลุมมันจะเก่งขึ้นนะถ้าในราคาที่เท่ากันแต่นี้ผมเอาไอ้พวกนักรบนี่มันมากเกินไปนะครับนะแต่ว่ามันจะเก่งมากเลยแล้วดูมันสะบัดดิแต่ถ้ามาจากทิศเดียวนะถ้ามาจากหลายทิศมันก็จะยากๆหน่อยนะมันก็จะหันแบบหันมั่วมันมาจากหลายทิศอะเป็นสปาร์ตันดูนะครับนะไอ้นักรบไททานิกไนท์มันอาจจะแบบหอกยาวไปไม่ใช่หอกดิดาบมันยาวไปนะครับนะก็เลยฟันสเตโกโดนั่นเองนะครับนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะมาโอ้ เฮ้ยพวกเราโดนโจมตีตายห่าหมดแล้วไม่ฟันเอาสเตโกมันยังแพ้อยู่ดีนะครับนะไอตัวนั้นโดนแน่มึงกูสิ้นคิดแล้วเอาบางระจันมาแม่งเลยผมบอกเลยนะว่าถ้าบางระจันมาในทิศเดียวนะสเตโกแม่งสบายมากเลยโดนหนามโดนหางฟาดนะหนามฟาดไม่พอแม่งยังมีหนามแทงอีกนะโอ้โหอนาถเกินไปนะโอ้โหเลือดเลยแค่นิดเดียวเองนะครับนะมันสามารถฟาดทีแล้วศัตรูตัวเล็กๆมันลอยได้แต่ถ้าเป็นแบบนี่นะไดโนนิคัสนะครับนะมาดูกันว่ามันจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับนะพอรู้ว่าถ้าไดโนนิคัสเกาะสเตโกเมื่อไหร่นะสเตโกไม่จะกลายเป็น spinner ทันทีนะดู หมุนเป็น spinner เลยอะมึงคิดว่าตัวเหี้ยจริงนะตัวเหี้ยจากคลิปนู้นนะ ก็หานะครับนะมันสเตโกมาเข้ามาดิเข้ามามันโดนหางมันโดนหางกระโดดเกาะหัวกระโดดเกาะหัวเหรอมึงปัญญาอ่อนแล้วจะกระโดดเกาะสเตโกต่อ <laughs> ไอ้นั่นกระโดดมาปุ๊บตายห่าเลยรู้เป็นไรโดนหางฟาดตายแล้วโอ้โหอย่าใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับโอ้โหหนีไปนะหนีไปกระโดดมาโดนฟาดไปดิกระโดดมามันก็โดนฟาดเอ้ยอันนี้มันกัดน่องว่ะน่องอะไรเอาตายห่า ผมพูดจริงนะหางมันไม่ได้ยาวจริงเว้ยเนี่ยลำตัวทีเล็กเวลามันเข้ามาทีเล็กก็กัดหางมันได้อยู่ดีนะครับนะหรือไม่กัดสีข้างก็ได้นะมันก็โดนอยู่ดีอะไรทีเล็กอะยิงสไปโนซอรัสยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะเสากินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดแล้วถ้าอัลโลนะเวลามันฟาดมันจะฟาดโดนแค่ขาเว้ยมันไม่ได้ฟาดตัวถ้าฟาดตัวมันจะแรงกว่านี้นะจะบอกให้และอีกอย่างหนึ่งนะครับนะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะบ๊ายบายแล้วเจอกันถ้าถามว่าทำไมลงคลิปช้าหรอกูติดเมฆขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมคลิปผมจนจบไปถึงตอนนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะฮะไม่ต้องกดไลค์นะกด sub <laughs> กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะสำหรับคนที่กำลังจะตาบอดเต็มทีแล้วนะ